สวัสดีท่านผู้ชมช่องคอมเมนต์โลกทุกท่านนะครับ วันนี้แอดก็กลับมาอีกแล้ว และวันนี้แอดก็ได้นำคอมเมนต์ของชาวเกาหลี ที่มีต่อซีรีส์เรื่องใหม่ของ Netflix อย่าง Celebrity มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ซึ่งคอมเมนต์เหล่านี้นะครับอาจจะเป็นข้อมูลที่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจได้ว่า เรื่องนี้สนุกหรือไม่ และควรจะดูเรื่องนี้ดีหรือไม่ สำหรับแอดเองนะครับก็คงต้องขอบอกไว้ก่อนว่าแอดเป็นทีมดูรวดเดียวนะครับ และเรื่องนี้แอดยังไม่ได้ดูด้วยนะครับ ดังนั้นยังไงแอดเองก็ขอไม่ออกความเห็นต่อคอมเมนต์ทั้งหมดในคลิปนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เอาละครับ คอมเมนต์จะเป็นเช่นไร เราไปรับชมกันได้เลยครับ สำหรับความคิดเห็นของชาวเกาหลีท่านแรกนะครับ ได้เข้ามากล่าวว่า โอ้ เป็นเรื่องที่สนุก และคอมเมนต์ต่อมานะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวถึงนางเอกของเรื่องเอาไว้ว่า อย่างแรกเลยคือ นางเอกน่ารัก ส่วนคอมเมนต์ที่3นะครับได้เข้ามาให้ทัศนะในอีกมุมมองหนึ่งไว้ว่า ตัวละครดูมีชีวิต แต่เนื้อหาไม่สมจริงมากนัก อย่างไรก็ตาม มันก็มีความรู้สึกดื่มด่ำอย่างละเอียด มีองค์ประกอบที่น่าทึ่ง ซึ่งคุณต้องดูจนจบ และก็มีอีกคนหนึ่งนะครับได้เข้ามาเสริมว่า เรื่องราวของตัวละครดูไม่สมจริงเท่าไหร่ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับก็ดูเหมือนจะเป็นแฟนละครของนักแสดงคนหนึ่งของเรื่องนะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวว่า ฉันไม่ชอบซีรีส์แนวนี้เหมือนกัน แต่ฉันชอบนักแสดงหญิงอีชองอา ดังนั้นฉันจึงสนุกกับมัน และก็มีอีกคนหนึ่งนะครับเข้ามาเสริมว่าอีชองอาดูดีมีระดับไม่ว่าจะเล่นบทบาทไหนก็ตาม ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับก็ได้มากล่าวติดตลกว่า ฉันเองตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะดู แต่ตอนนี้ฉันกำลังดูตอนสุดท้ายไปแล้วไม่รู้ตัวเลย และก็มีอีกคนหนึ่งนะครับเข้ามากล่าวในทำนองคล้ายๆกันว่า ตอนแรกก็ไม่ได้อยากจะดูหรอก แต่พอดูตัวอย่างละครไปแล้วก็รีบกลับไปเปิดดู และดูรวดเดียวจบใน1วันเลย ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับก็ได้มากล่าวฮาๆว่า สนุกดีแต่อยากตบหัวตัวเอง เพราะพระเอกและครอบครัวน่าหงุดหงิดมาก และก็มีอีกคนหนึ่งนะครับได้เข้ามากล่าวถึงตอนจบของเรื่องเอาไว้ว่า เพื่อนของซออารี ซึ่งซออารีนี้ก็เป็นนางเอกของเรื่องนะครับ เป็นคนที่น่ารำคาญที่สุด แต่ตอนจบกลับรู้สึกสดชื่น ตรงกันข้ามนะครับกับอีกคนหนึ่งที่ได้เข้ามากล่าวถึงตอนจบที่รู้สึกต่างกันไปว่า ซีรีส์ดูมีติดติดขัดขัดๆมากเหมือนกัน แต่ตอนจบน่าผิดหวังเล็กน้อย และอีกคนหนึ่งนะครับได้มากล่าวถึงตัวละครที่อีชองอาได้รับบทบาทเอาไว้ว่า ยุนซีฮุนนั้นบ้าคลั่งมาก และได้มีอีกคนหนึ่งนะครับเข้ามากล่าวชมนักแสดงว่า มันคุ้มค่าที่จะดู ยกเว้นบางฉากที่ดูเด็กและขี้เล่นเกินไป อีชองอาดูดีมีระดับ และสวยกว่าพัคคูยอง และความคิดเห็นรองสุดท้ายนี้นะครับ ได้มาให้ทัศนะไว้ว่า โดยรวมไม่เลว พักยูยองสวยมาก อย่างไรก็ตาม มันไม่มีเคมีกับนักแสดงนำชายเลย มันไม่ใช่แนวโรแมนติก ดังนั้นมันไม่สำคัญหรอก ฉันสงสัยว่าโลกของดาราจริงๆ มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ฉันอาจจะพูดเกินจริงไปหน่อย และความคิดเห็นสุดท้ายนี้นะครับ ได้มากล่าวถึงมุมมองต่อตัวละครและนักแสดงไว้ว่า อีชองอา มีบรรยากาศที่ดีและดูดี แต่ตัวละครหลักพักยูยองน่ารำคาญจริงๆ ฝีมือการแสดงของเธอไม่ค่อยดีนัก ฉันเลยไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงเป็นตัวละครหลัก เป็นละครที่พยายามสร้างเด็กขี้เหร่ให้น่ารัก เธอมีบุคลิกไม่ดี ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ชาวเกาหลีที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ไปแล้วสำหรับท่านผู้ชมชาวไทยที่ได้ดูคลิปที่แอดทำขึ้นนี้ คงจะพอตัดสินใจได้แล้วใช่ไหมครับ ว่าจะดูเรื่องนี้ดีหรือไม่ดี หากท่านผู้ชมได้รับชมซีรีส์เรื่องนี้ไปแล้ว ดีหรือไม่ดียังไง หากมีเวลาก็กลับมาเล่าให้แอดฟังบ้างนะครับ แอดก็คงอีกนานเลยครับ กว่าจะได้เข้าไปดู เพราะมีซีรีส์มาต่อคิวมากเกินไปแล้วสำหรับวันนี้นะครับแอดก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม และสวัสดีครับ